อย่าไปแย่ปากน้องลูก อย่า ระวังลูกชิ้นติดคอเล่น เดี๋ยวจะโดน moana อย่าทำเอง เล่นน้ำวันละ3-4 รอบอาบทั้งวันอ่ะพ่อกับวิลินแล้วต้นก็หายใจไม่ออกกัน เอาถุงนี้ด้วยถุงนี้ด้วย เอาลงไหม ทำไงก่อนคะ moana นะคะหมาไปแล้วนะ
ไม่เอาไม่แกะวิลินไม่แกะไม่แกะ วิลินนั่งลงลูกเดี๋ยวน้องตามไปนั่งลง
นานะคะเก็บของลูก อย่าลือไปเก็บมาไปเก็บลูกน่าไปเก็บเอาเสื้อไปเก็บเอาไปเก็บค่ะ มาหน้าไปเก็บค่ะลูก ให้มามา ไม่กินกินไม่ได้ no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวท้องเสียมาให้มามา แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปเก็บเอาเสื้อผ้าไปเก็บค่ะลูกไปเก็บใส่ตะกร้าไปใส่ตะกร้าตรงนู้นใส่ตะกร้าที่เดิม ตะกร้าอยู่นี่ ตะกร้าอยู่นี่ค่ะลูก นู่นนู่นนู่นมาน่ะอ่ะน่ะ นู่นนู่น ตรงนี้ตะกร้านี้ลูกอ่ะตะกร้านี้นี่นี่นี่ ตะกร้านี้ค่ะลูกเดินมาอีกตะกร้าหนึ่ง เอาเก็บใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าไปลูก ใช่ใส่ตะกร้าตะกร้าอยู่นู่นนู่น เต็มละเต็มมือละ เออเอาไปเก็บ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 เก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บค่ะเก็บเก็บยังไงหนูเอาออกมาจากตรงไหน เอาออกมาจากตรงไหนเอาไปเก็บที่เดิม เอาไปเก็บที่เดิม ไปเก็บที่เดิม ใส่ตะกร้าเอาไปใส่ตะกร้าตะกร้าอยู่ไหนคะ ตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าอยู่ข้างหน้าเอาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าลูก นู่นนู่นนู่นตะกร้าอยู่นู่น ค่ะใส่ตะกร้าโอ้เก่งจังเลยใช่ ค่ะใส่หมดค่ะเออ หมดยัง ไม่รื้อแล้วไม่เอา no no ไม่น่ารักแล้ว no no ไม่เก็บเก็บเก็บเข้าที่เก็บค่ะลูกเก็บเออเก็บ แล้วมานั่งเล่นตรงนี้มา มานั่งเล่นตรงนี้เร็วเร็ว โอ้โอ้